เมื่อวานพัสดุส่งมา นมผึ้ง ทานคู่กัน บำรุงผิว แคลเซียม ไอตัวยี่ห้อนี้ไม่เคยกินนะ อันนี้เป็นสารสกัดจากองุ่น ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ อ่าเป็น anti aging อ่ะ เกี่ยวกับการชะลอวัย ตัวนี้ก็บำรุงกระดูก เดี๋ยวลองกินดู ตัวตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเคยทาน ตัวเนี้ยเคยทาน มีมีตัวเนี้ยไม่เคยทาน สารสกัดจากเม็ดองุ่นหกอ่าหกหมื่นมิลลิกรัม ส่วนแคลเซียม ตัวเนี้ยต้องกินหลังอาหาร จริงตัวนี้เอ๋ทานอยู่ทานดีนะ มันแบบ อ่าใช้บำรุงสายตา แล้วก็รักษาโรคที่เกี่ยวกับตา เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอ๋มีอาการตาแพ้แสง ตาเป็นจ้อ ตาเป็นจุด ก็ราคาถูกกินดีนะ คือบริษัทเนี้ยเขาขายกาแฟลดน้ำหนัก ขายคอลลาเจน ขายอะไรชงๆอ่ะเยอะ อันนี้ทองคำเปลวนี่กระเทียมไม่มีอะไร แต่จะให้ดูตัวที่ อ่า ตัวเนี้ยมันเป็นคอลลาเจน อันนี้ตีผลา จริงๆแล้วตีผลาเนี่ย เอ๋อยากจะแนะนำให้กินคู่กับขมิ้นนะ คือว่าถ้ากินตีผลาคู่กับขมิ้นเนี่ย มันล้างพิษในตับ มันช่วยล้างพิษในตับ แล้วก็ล้างพวกไขมัน แล้วก็มันจะช่วยเกี่ยวกับการล้างสารพิษในร่างกาย ก็ของบริษัทเนี้ยมันจะผลิตหลายอย่างอ่ะ มันมันจะมี อะไรอ่ะ อันเนี้ยอ่าสายตานี่ก็จะเกี่ยวกับ อ่า ลดน้ำหนักเกี่ยวกับพวกเผาผลาญไขมันอะไรประมาณเนี้ย จริงๆเอ๋จะมีแก้วอันเล็กๆนะเขาเรียกว่าแบบเหมือนเหมือนแก้วเหล้า ส่วนตัวนี้กินมายี่สิบกว่าปีแล้ว เพราะว่ายี่ห้อของธัญพร ถูกสุด ก็คือให้ดูว่าในแต่ละวันเนี่ยกินอาหารเสริมเยอะขนาดไหน กูก็อยู่มาได้ยี่สิบกว่าปีไม่เห็นตาย บางอย่างเอก็ไม่ค่อยเชื่อที่ อ่าสื่อเหี้ยๆมันออกมาพูดหรอก เพราะว่าคือกูรู้ว่ามันตอแหล สิ่งที่ สิ่งที่เขาพูดออกมานั่นคือสิ่งที่เขา ต้องการให้เราเชื่อแบบนั้น แต่คนที่จะเอาความจริงออกมาพูดน่ะ หรือคนที่พูดเพราะว่าเป็นห่วงเราจริงๆอ่ะ น้อย แม้แต่เรื่องวัคซีนอ่ะ เอก็ รู้ได้ด้วย รู้ได้ด้วยที่ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงแย่ลงอ่ะ เมื่อร่างกายของเราแย่ลงอ่ะ เอจึงมั่นใจว่า วัคซีนที่ฉีดไปอ่ะ ไอ้โควิดน่ะ มันเป็นอันตราย มันไม่ใช่ของดี โอ๊ย แกะยากจังเลย เปิดไม่ออก อ่า หมุนซ้ายเปิด โอ้ แต่มันก็ไม่เปิด ยี่ห้อนี้เอ๋ไม่เคยกินนะ เปิดยากเปิดเย็นว่ะ มันเปิด มันหมุนแล้วมันไม่ไปอ่ะ มันต้องดึงอ่ะ นี่ไง มันทำ อ่า แพ็กเกจจิ้งห่วยแตก ที่มันทำแพ็กเกจจิ้งอ่ะห่วยแตกมันเป็นสองชั้นอ่ะ เออ เนี่ยถ้ามันทำแพ็กเกจจิ้งแบบนี้นะบอกได้เลยว่าโอกาสที่จะหมุนไม่ออกอะมีเพราะว่าเออถ้าไอตัวตัวชั้นในอ่ะมันมันไม่ลงล็อกกับไอชั้นเนี้ยหมุนยังไงมันก็เปิดไม่ออก เนี่ย หมุนยังไงก็เปิดไม่ออก แต่หมุนอย่างเงี้ยเปิดออก ก็คือว่า เอ่อพวกขวดยาเนี่ย ถ้ามันทำแพ็กเกจจิ้งอ่ะแบบสองชั้นอย่างเงี้ย ไม่ดีต้องเอาชั้นชั้นเนี้ยออกไปเลย ให้ใช้แค่ชั้นใน เพราะว่ามันเปิดไม่ออก ไอเราก็ว่าเฮ้ยทำไมมันหมุนไม่ออกวะ อ๋อเออถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้ดีนะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะ แคลเซียมอ่ะถ้าถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบแคปซูลเนี่ยดีแต่ถ้าเป็นแบบเม็ดแข็งๆอ่ะไม่ดีถ้าเป็นแบบแคปซูลอย่างเนี้ยมันจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่าง รวดเร็ว เอยี่ห้อ ยี่ห้อโคสตาร์เนี่ยมันจะผลิตนมผึ้งแล้วก็ผลิตพวกอาหารเสริมหลายตัว เนี่ยมันก็หมุนยากหมุนไงก็หมุนไม่ออกเนี่ย เอ๋จะบอกอะไรให้นะสินค้าบางบริษัทเนี่ย คุณภาพแม่งห่วยแตกอะแต่ว่า มันทำแพ็กเกจเนี่ยโคตรโคตร โคตรสวยอะ สินค้าบางตัวเนี่ยมีคนบอกว่า ดี สินค้าบางตัวมีคนบอกกับเอ๋ว่าดี แต่เราไปซื้อมาแล้วอะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะ เพราะว่า เรารู้ เอาเป็นว่าคือคือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราไม่ได้คิดไปเองอะเพราะว่า ของแบบเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นการทดสอบสินค้าถูกไหมถ้ามันดีเราก็รู้ว่าดีคนที่หลอกตัวเองอะบางทีเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยแบบ ฉันใช้อ่าโลชั่นตัวเนี้ยแล้วฉันจะเอ่อขาวขึ้นฉันใช้โลชั่นตัวเนี้ยแล้วฉันจะ ขาวขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันก็คือการหลอกตัวเองอ่ะบางทีมันก็ใช้ไม่ได้ผลอ่ะ มันเป็นมันเป็น พี อาร์ มันเป็นการตลาดอ่ะ แล้วมันก็ห่วยมันก็เปิดยากเหลือเกิน เนี่ย ฝาสองชั้นเนี่ยเปิดโคตรยากเลย หมุนก็ไม่ไป ต้องปิดหลวมๆ อ๋อมันเป็น เป็น เป็นแบบเนี้ยผงผง เออ เอ๋เป็นคนที่กินพวกอาหารเสริมมาเยอะอะ แต่เราไม่ได้ อ่า จดรายละเอียดเท่านั้นเอง แต่แค่เห็นยี่ห้อกูก็รู้แล้วอ่ะ ยี่ห้อนี้ห่วยอ่ะ ไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันผลิตอาหารเสริมคุณภาพ คุณภาพดีนะ อ่า แล้วก็ราคา ราคาไม่ถูก ราคาไม่แพง สินค้าคุณภาพดี ราคาปานกลาง แต่ฝาแม่งห่วยว่ะ ต้องแงะออก นี่ก็คือที่กิน คนที่เคย อ่า ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ หรือว่าคนที่ชอบดูพวก เอ่อ ชอบดูข่าวต่างประเทศ หรือดูอะไรดูคลิปพวกสุขภาพ คลิปเกี่ยวกับอาหารและสุขภาพและคลิปต่างๆเนี่ย คือเขาจะเข้าใจนะว่า คือพวกฝรั่งอ่ะมันชอบกินพวกอาหารเสริม แล้วเวลามันป่วยเนี่ย มันก็จะใช้ เวลาพวกฝรั่งมันป่วยอ่ะ มันจะกินวิตามิน กินอาหารเสริมเป็นยา เช่น ช่วงที่เป็นหวัดเนี่ย มันก็จะกินวิตามินซี กินวิตามินดี อ่า พวกฝรั่งเวลามันเป็นหวัดมันจะกินวิตามินซี แล้วก็กินวิตามินดี ถ้าถามว่าเอ๋กินไหม เอ๋กินนะ แล้วถามว่าได้ผลไหมได้ผล คือเอ๋เป็นไข้หวัดใหญ่อ่ะ เอ๋กินแค่ฟ้าทลายโจร วิตามินซี วิตามินดี แล้วก็กินอาหารเสริมทั่วไป แล้วก็กินนมผึ้ง ซึ่งมันก็ช่วยให้เราเนี่ยฟื้นตัวได้ดี แล้วก็ร่างกายกลับมาแข็งแรง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายอะค่ะ